สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวม การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ ให้กับคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวัน หรือว่าพุธกลางคืนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ได้ไพ่ พรหมยานนะคะ เป็นเทพพุธ แล้วก็ ส่วนคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ จะเป็น พระราหูนะคะ เทพพุธนะคะ หรือว่าตัวแทนเลขศาสตร์คือเลข 4 นะคะ จะหมายถึงในเรื่องของเทพแห่ง วาจา การสื่อสาร การพาณิชย์นะคะ การค้าต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นนักปราชญ์นะคะ ท่าทางคล่องแคล่วว่องไว นะคะ ปราดเปรียว เฉลียวฉลาด ช่างพูดช่างเจรจา เป็นคนน่ารัก น่าเอ็นดู มองโลกในแง่ดี เป็นที่รักใคร่ชื่นชมต่อบุคคลอื่นที่พบเห็นนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา พูดโน้มน้าวจิตใจบุคคลอื่น ได้เป็นอย่างดีนะคะ เก่งในเรื่องของทักษะการพูดนะคะ ความหมายของไพ่นะคะ คนที่ได้เทพพุธนะคะ หรือว่าไพ่เทพพุธเนี่ยนะคะ หรือว่าคนที่มีดาวพุธสถิตอยู่ที่ลัคนาราศีนะคะ ก็จะใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี มีชีวิตชีวา รักการเดินทางท่องเที่ยวผจญภัย เรียนรู้โลกกว้างนะคะ แสดงถึงความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ในช่วงเวลาที่เริ่มต้นนะคะ หรือว่าแสวงหาจะมีอุดมคตินะคะ ตามวิถีของตนเองไม่ยึดติดอยู่กับวัตถุ หรือว่าระเบียบกฎเกณฑ์ หรือว่าแบบแผนใดๆในการใช้ชีวิตบางครั้งก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ไร้สาระ หรือว่าเป็นคนที่เกลียดค้านนะคะ ไม่มีแก่นสารนะคะ แต่ว่ามีโครงการหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในใจที่แปลกใหม่ นะคะ หรือว่ามีความการแสดงความรู้ความสามารถนะคะ ที่อวดสายตาบุคคลอื่นแบบน่าทึ่ง นะคะ บุคลิกลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในวันพุธ รูปร่างเล็ก ผอมสูงบอบบาง ริมฝีปาก เรียวงามนะคะ จมูกโด่ง ผิวขาว มือยาวเรียว ขายาว ตาดำเล็กนะคะ แต่สดใส เป็นคนช่างพูดช่างเจรจา ชอบคบค้าสมาคมกับคนทุกเพศทุกวัย มีมนุษยสัมพันธ์ดีจิตใจ โลเลไม่ค่อยที่จะมั่นคงนะคะ ลังเลแปรปรวนง่าย มองโลกในแง่ดีนะคะ ขี้สงสาร เชื่อคนง่ายด้วย ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจไม่เด็ดขาด เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมานะคะ ไม่แน่นอนไม่แน่ชัด แต่ว่าในเรื่องของสติปัญญานะคะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ จะมีความฉลาดหลักแหลม มี การศึกษาค้นคว้าหาคำตอบแล้วก็มีเหตุผลนะคะขี้สงสัยใฝ่เรียนใฝ่รู้รักประดิษฐ์คิดค้นนะคะช่างวิพากษ์วิจารณ์เจ้าโวหารสมบัติสำนวนมีพรสวรรค์แล้วก็มีวิญญาณแห่งนักปราชญ์นะคะ ในเรื่องของการงานของคนที่เกิดในวันพุธนะคะอาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ คนที่ใช้คำพูดวาทศิลป์ในการติดต่อประสานงานนะคะการสื่อสารประชาสัมพันธ์อาชีพที่โดดเด่นอย่างเช่นวิศวกร นักวิทยากรนะนักวิจารณ์นักคิดนักเขียนโฆษกนักการทูตนักการตลาดนักร้องนักแสดงพิธีกรต่างๆนะหรือว่างานในด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์การสื่อสารมวลชนทุกแขนง นะคะเกี่ยวกับภาพยนตร์วิทยุโทรทัศน์นะคะการเงินของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ คนที่เกิดในวันพุธเป็นคนที่ไม่เคร่งครัดนะคะแล้วก็เป็นคนที่มักกังวลกับการใช้จ่ายเงินมากๆไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญนะคะมีนิสัยเป็นคนใจดีใจอ่อนชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือว่าคนรอบข้าง นะคะทำให้เหมือนกับว่าไม่สนใจเก็บเงินเนาะเป็นคนที่ไม่เก็บเงินนะคะแล้วก็ใช้จ่ายเงินไปหมดไปกับบุคคลอื่นมากมากกว่าตนเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินคล่องด้วยทำมาหากินขยันรู้จักขวนขวายทำงานตลอดเวลานะคะมีเงินจ่ายหมุนเวียนตลอดไม่ขาดสายนะคะ ความรักของคนที่เกิดในวันพุธนะคะเนื่องจากเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีบุคลิกน่ารักน่าเอ็นดูนะคะช่างพูดช่างเจรจานะคะเป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมาจึงมีคนสนใจรักใคร่มากมายความคิดนะคะที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักจึงเหมือนกับว่าไม่ยากนักนะคะมีคนเข้าหาเยอะมีตัวเลือกเยอะนะคะมีพื้นฐานในเรื่องของอารมณ์ที่แบบไม่มั่นคงโลเลนะคะเลือกมากนะคะขาดความมั่นใจในตัวเองเลือกคู่ครองเลือกคนรักนะคะหรือว่าสับสนในการตัดสินใจที่จะเลือกคู่แท้นะคะเป็นคู่ของคนรักด้วยก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบ ตัดสินใจผิดพลาดนะคะแต่งงานช้านะคะแล้วก็มานั่งเสียใจภายหลังด้วยก็ได้นะคะ สุขภาพของคนที่เกิดในวันพุธนะคะควรจะให้ความสนใจ ในเรื่องของช่องปากช่องฟันให้มากๆนะหรือว่าลมหายใจหลอดลมปอดนะคะหรือว่า มีอารมณ์มึนงงปวดหัวบ่อยนะคะไมเกรนความเครียดนะคะควรจะปล่อยวางนะคะอย่าซีเรียสอย่าเครียดหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของระบบประสาทแล้วก็สมอง ส่วนไพ่นะคะจะแนะนำในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักให้กับคนที่เกิดในวันพุธประจำเดือนตุลาคมนี้ไว้ว่าอย่างไรนะคะ ใช้ไพ่ในการทำนายดวงนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะคนที่เกิดในวันพุธนะคะจะเป็นคนที่ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะตัดสินใจเลือกทำนะคะหรือว่าตัดสินใจเลือกนะคะ สิ่งของนะคะสองสิ่งหรือว่าคนสองอย่างอะไรก็ได้นะคะคือแบบยังมีความโลเลไม่แน่ใจไม่แน่ชัดนะในการที่อยากจะทำในเรื่องของการงานก็คงจะตัดสินใจว่าจะ เลือกงานชนิดไหนเลือกลงทุนธุรกิจแบบไหนนะคะเพราะว่าอาจจะมีการเริ่มต้น นะคะในการทำธุรกิจลงทุนในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ด้วยก็ได้นะคะหรือว่าบางคนบางท่านไปสมัครงานไว้2ที่นะคะ2แห่งเหมือนกับว่าเลือกไม่ถูกนะคะคือเขานะคะเรียกไปทำงาน2ที่เลยแต่เหมือนกับว่าตัดสินใจไม่ได้ว่าที่ไหนจะทำให้ตัวของคนที่เกิดในวันพุธประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็มีในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากนะคะยังมีการที่แบบยังคิดอยู่นะคะว่าไม่แน่ใจว่าจะตัดสินใจเลือกนะคะบริษัทไหนดีธุรกิจไหนดีงานไหนดีนะคะโปรเจกต์ไหนดีนะคะก็เลยเหมือนกับว่าเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะยังมีการชั่งน้ำหนักอยู่นะคะสำหรับคนโสดนะพอมีคนรักมีคนให้มาชอบนะมีคนเข้ามาหาก็เลยเหมือนกับว่าตัดสินใจว่าเอ๊ะจะสละโสดดีหรือไม่ดีจะคบจะคุยดีหรือไม่ดีนะคะเหมือนกับว่าไม่แน่ใจไม่แน่ชัดว่าถ้าแบบมีคู่ครองคนรักไปแล้วจะดีหรือเปล่าใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไปแล้วจะชีวิตเป็นอย่างไรนะคะยังไม่แน่ใจอยู่ในยังมีการที่แบบตัดสินใจนะคะโลเลอยู่นะคะว่าจะสละโสดดีหรือว่าจะคุยดีจะคบดีอะไรประมาณนี้นะคะมีคนเข้ามาหาในเรื่องของความรักนะคะมีคนถูกอกถูกใจเข้ามาให้รักให้ชอบนะคะแต่ไม่กล้าที่จะตัดสินใจจีบตัดสินใจคุยตัดสินใจคบเนาะในเรื่องของการเงินนะคะก็เหมือนกับว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยนะคะมีการลงทุนลงแรงนะคะหรือว่ารอคอยผลประโยชน์นะคะผลกำไรผลตอบแทนที่คาดหวังไว้นะคะเนี่ยนะคะ7เหรียญเนี่ยเหมือนกับว่ารอคอยผลประโยชน์ผลกำไรผลตอบแทนนะคะบางคนท่านทำธุรกิจไว้อะนะคะหว่านพืชไว้ก็ต้องหวังผลนะคะแต่ว่า ผลกำไรหรือว่าสิ่ง ผลประกอบการยังเหมือนกับว่ายัง ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะยังรออยู่นะคะยังมีการรอคอยอยู่นะคะแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดนะให้มันเด็ดเดี่ยวนะอย่าโลเลนะในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ว่าจะเริ่มต้นในเรื่องของการงานเริ่มต้นทำงานที่บริษัทแห่งใหม่นะคะที่ไหนก็อาจจะเหมือนกับว่าถ้าท่านใช้ความพยายามใช้ความอดทนใช้ความมุมานะนะอุตสาหะนะคะที่ไหนก็ให้ผลกำไรนะคะคุ้มค่าตอบแทนท่านแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานด้วยก็ได้ตัดสินใจนะคะเจอคนรักเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะก็จะเหมือนกับว่าเริ่มต้นคบเริ่มต้นคุยนะคะแต่เหมือนกับว่าถ้ายังไม่แน่ใจไม่แน่ชัดในเรื่องของความรักก็อย่าเพิ่งลงหลักปักฐานหรือว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะเพราะว่ามองว่าถ้าคนโสดนะคะยังไม่มีความมั่นคงในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะอาจจะมีปัญหาภายภาคหน้านะไปโฟกัสในเรื่องของการใช้ชีวิตปัจจุบันในเรื่องของการงานโฟกัสในชีวิตปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อนนะคะ ไพ่ออกมาแนะนำในเรื่องของการตัดสินใจนะอย่าโลเลนะคะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดนะตัดสินใจแล้วก็ทำนะคะพยายามทำให้สิ่งที่หวังไว้ประสบสำเร็จนะคะให้ดีที่สุดนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะส่วน ให้ระวังนะคะระวังในเรื่องของ การเดินทางแล้วกันนะคะบางคนบางท่านเนี่ยจะมีการเดินทางนะคะเดินทางไปที่ทำงานไกลๆก็ระวังในการขับรถขับรานะคะ ใช้สติใช้ปัญญานะคะให้มันรอบคอบเนาะนะคะอย่าพลีผลามนะคะ แล้วก็ตัดสินใจให้มันเด็ดขาดนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ